อ้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อาการเครื่องสั่นนะครับ สาเหตุเกิดจากคอยล์ตายนะครับ อันนี้คือคอยล์ คอยล์ไฟ ตัวนี้ตายครับ ลองทดสอบเบิ่งแล้ว เดี๋ยวสิดึงออกให้เบิ่ง ดึงบ่ออกเลย โอ้ เจ็บมือ นี่ ถ้าดึงออกเนี่ย ดึงปลั๊กออกเนี่ยนี่ อาการยังนิ่งอยู่ ก็บ่แม่นนิ่งแบบนั้นนะครับ อันคือว่าอาการเครื่องมันยังปกติยังสั่นอยู่คือเก่า แต่ว่าถ้าถอดตัวนี้ออกนี่มันจะ มันจะเฮ็ดให้เครื่องดับเลยนะ แสดงว่าตัวนี้น่ะเสีย มันบ่ มันบ่มีไฟใช้งานบ่ได้แล้ว ไฟบ่ผ่านตัวนี้ ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ครับ คอยล์ รอเพิ่นเอาอะไหล่มาให้ครับ เดี๋ยวจั่งสิให้เพิ่นเปลี่ยนลองเบิ่งว่าอาการนี้สิหายไปบ่ เครื่องสั่น มันบ่เป็นตาขับนะ ขับไปก็สะดุดกึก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  รออะไหล่มาเปลี่ยนนะครับ ว่าสิเป็น ครับ เพิ่นเอาอะไหล่มาเพิ่นก็มาลองเบิ่งตัวใดเสีย แม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าตัวนี้ก็ใกล้สิเสียแล้วนี่ ตัวนี้ก็เกือบคือกัน
นี่วะตัวนี้วะ
บ่บ่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เกือบ
คือสั่นแห้งเลยกูว่าตาย
ดับเลยล่ะตัวนี้
อืม
ครับ ใช้ประแจเบอร์สิบหมุนออก เอาออกบ่ยากครับ อันนี้มันกรีดเอาออกคือกัน ฝาน้ำมันเครื่อง ลองเบิ่ง เทื่อมันหาย <laughs> ถ้าบ่หายก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว
ยังสิบ่หาย ตัวนี้ที่กูว่ามันสิตายอีก เสียบเขามันยังอยากสั่นอยู่
สิค่อยค่อยเสียไปทีละตัวนะ
เนี่ยก็สมอายุมันแหล้วเนาะ
แต่ว่าตัวก่อน ตัวก่อนนั่นเปลี่ยนตัวใดบุนี่
หม้อต้มเปลี่ยนแล้วบ่หม้อต้ม
ยังอยู่ ขี้เกลือขึ้นเบิดแล้ว
กูว่าต้องวัดอุณหภูมิมันนะคันว่ามันบ่ตัดมันน้ำมันมันตัดไม่แก๊ส แนวรถใส่คู่มืออยู่นำต้องสองสามปีมันจั่งสิเสื่อมไปนำแนวรถขี่คู่มือ
เอาตัวใหม่ใส่ลงไป ลองเบิ่งสิใช้งานได้บ่ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ค่อยค่อย
รอคอย ใส่ลงไปแล้ว
ต้องมาเขียน เขียนวันที่มันไว้ มันมันได้จักเดือนจักมื้อ
บ่ได้เขียนแล้วก็เอาจนมันไปบ่เป็นพู้นแหล้วจั่งเปลี่ยน
ก็หั้นล่ะก็เขียนไว้ว่าอยากได้รู้ว่ามันตายใส่มื้อวันที่มันจัก
อืม มันสิได้จักเดือนจักเดือนจั่งซั้นบ่
อืมมันจั่งสิรู้แนวราคามันมันของแท้
อืม
สตาร์ต
เออ ลองสตาร์ตเบิ่งเด้อบัดนี้ สิหายบ่
ไม้ก็สุมมันอยู่
เอาจั่งซั้นบ่ เป็นจั่งใดเซาบ่ ตัด ตัดอยู่บ่
แต่มันคือโซ่หลาย
หือ
ไฟรถมันคือบ่โซ่หลายแท้
บ่โซ่คือกัน
คืออยู่ได้มันดังติด
ตัดอยู่บ่
อิหยัง
ตัด ตัดเป็นแก๊สแล้วบ่นี่
แต่ที่มันสิจากมันใส่เจแก๊สมาเออตัดเป็นแก๊สแล้ว
อืม
แม่นอยู่บ่
เออ โอ้
ร้อยมันตาย
เอ้า ไปได้ต่อแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ปกติ จ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้ เซ็นไว้บ่ได้บ่
บ่ได้
ให้เซ็นแหน่
<laughs>
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
ว่าอย่ามาไป อย่ามาหาขาย